ปู่ทัศน์
อะไร
ผมว่าปู่ทัศน์ไม่บวชก็ดีสุดแล้วว่ะ
อ้าวทำไมเป็นไรมึงถึงว่าปู่ชัดไม่บวชแล้วดีแล้วมันเป็นไร
เอาปู่ทัศน์ก็ดูปีนี้ดิ
อ้าวมันเป็นอะไรปีเนี้ย
มันคือปีแห่งการที่พระสึกเยอะที่สุด
อ้าว พระเอาพระเขาก็สึกกันทุกปีแหละ
สึกอะไรแล้ว
อ้าว
ระดับปโทห้าปโทเจ็ดปโทเก้าเลยนะ
เอาระดับปริญญาเลยเหรือ
เออ
เอา แล้วมันเรา เรามาสึก ทำไมพระขนาดพระ ผู้ใหญ่ขนาดนั้นนะ
เอากระโดดสีกาก็ไปเร็ว
อ้าวทำไมอ่ะ
อ้าวกระโดดยั่วยวนหน่อยก็ไปซะแล้ว
เออโอ้ยถ้าปู่ชัดบวชปู่ชัดไม่เป็นแบบนั้นหรอก
เออดีแล้วที่ปู่ชัดไม่บวชดีนะปู่ชัดบวชก่อนสีกาก๊อปอ่ะ
เออ เออเออเออ
เนี่ยหลวงปู่สิ้นคิดบอกว่า
เออว่าไงหลวงปู่สิงห์คิดว่าไง
เอา ไอ้พวกนี้มันอ่อนหัดโดนสาวยั่วยวนหน่อยก็ไปซะแล้ว
อ๋ออ๋อหลวงปู่สิงห์คิดออกออกมาบอก
เออแล้วหลวงปู่แล้วหลวงปู่สิ้นคิดก็บอกอีกว่า
โอ้ เออ
เนี่ยขนาดกูมีเมียสวยขนาดเนี้ยกูยังไม่หลงมาเลย
เออ เออเออเออกู กูมีเมียสวย
เออ
กูมีเงิน
เออ
กูยังหนีมันมาบวชเลย
เออหลวงปู่สิ้นคิดบอกอ่ะ
เออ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 เนี่ยเนี่ยเออหลวงปู่สิงห์คิดนี่เขาสอนดีนะนะ
อืม
แต่แต่พวกที่วสึกนี่มาบวชหาเงิน
เออ
แต่แต่หลวงปู่สิงห์คิดนี่บวชหนีเงิน
บวชหนีเงินบวชหนีเมีย
เออบวชหนีเมียสวยก็หนี
อืม
เงินเยอะ ก็ไม่อยู่แล้วมาบวช
อืม
เออหลวงปู่สิงห์คิดนี่เขาเออเขาสอนเนี่ย
แต่แต่วัดที่หลวงปู่เทพไม่อยู่ไปอยู่อ่ะ
เออ
ดีนะหลวงปู่เทพได้ปอทสาม
โอ้หลวงตาเทพมือนะ
เออ
โอ้วัดวัดเดียวกันเลย
เออ
แต่หลวงตาเทพไม่โดน
ไม่โดน
โอ้โอ้โอ้หรือหลวงตาเทพมึง ออกมาก่อนละมั้ง
เฮ้ยยังไม่ได้ออกเลย
อ๋อยังอยู่นั่นแหละเออแต่แต่หลวงตาเทพนี่ได้แค่ปอ
เออ ปอทสาม
ท โอ้ปอทสามเออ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 
แต่หลวงตาเทพรอดมาได้อะ
เออเออหลวงตาเทพเขาผ่านมาเยอะ
อืมเขาศักดิ์สิทธิ์อ่ะ
เออจิตใจก็ เออจิตใจหลวงตาเทพเขา ซึ้งในรสพระธรรมแล้วเขาไม่
มาอยู่กับพวกนี้
เออเขาไม่รูป ไอ้หลงรูปรสกลิ่นเสียงแล้วเออหลวงตาเทพแกเป็น
อืม
พระนักปฏิบัติธรรมแล้วอืมอืม
เนี่ยขึ้นบ้านใหม่ก็มาทำให้ปู่ทัศน์เนี่ย
เออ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 เอ้ยไอ้นี่แล้วมึงรู้ได้ไงมึงดูข่าวหรือว่ามึงดูโซเชียล
ดูทุกวันข่าวอะ
เหรอแล้วเต็มเลยใช่ไหม
เต็ม
เออแล้วมึงก็ดูหลวงปู่สิ้นคิดสอนด้วย
เออ
เออเขาสอนดีนะหลวงปู่สิ
ดูในคอมมันอะ
เออเออเออไอ้นี่ก็ดีดีแล้วเนาะที่ปู่ชัดไม่ได้บวชละ
อืม
เออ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 